โอเคครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับมาพบกับเกม Fortune Tiger นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผม มาด้วยทุน 2,000 บาทนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าทุน 2,000 บาทนะครับจะมีกำไรไหมนะครับ ก็ผมไปแฮ็กระบบมานะครับ ผมไปดูค่ารายการจ่ายมานะ คือวันนี้เนี่ยคือวันที่ผมเล่นอยู่นะครับ แม่งค่ารายการจ่ายประมาณ 70-80% นะครับ ผมเล่นวันที่ 10 เดือน 5 นะครับผมนะเล่นประมาณ 10 โมงเช้านะครับ โอเคเขาบอกว่านะครับค่ารายการจ่ายนี้นะครับ จะอยู่ได้ไม่เกิน 3-4 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ค่ารายการจ่ายจะเปลี่ยนไปเป็นแบบแต่แค่ 30% เองนะครับ ผมก็ตอนนี้นะอยู่ที่ 70-80% เลยทีเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมแฮกเข้าไปดูจริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเคครับก็ขออนุญาตนะครับ bet 100 ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมมาก็ค่อยๆกดไปนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะแตกไหมเอาเรียบร้อยครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละนะครับ โดดมาเลยหรือเปล่านะครับ ผมนะคูณ10นะโอ้ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าโดดค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ผมมาได้มา500 บาทนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะแตกจริงไหมนะเอาออกมาอีกแล้ว คือผมว่าชัดเจนแล้วแหละนะครับ น่าจะบั๊กของจริงแล้วแหละนะ คือค่ารายการจ่ายนะน่าจะเป็นจริงแล้วแหละที่ผมแฮ็กมานะครับ มาได้หรือเปล่านะครับ อีก 2 ตัวเท่านั้นโอเคโอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ 10,000 บาท 1,000 คูณ 10 นะครับ ได้มาทั้งหมดเงินรางวัล super mega 10,000 บาทนะครับผม ถือว่าสุดตีนเลยนะครับ ดอกนี้นะ ก็นานๆทีได้เข้ามาแฮกอ้าวมาอีกรอบนึงนะครับ แต่ผมเห็นว่านะเกมเสือนะ ถ้าจ่ายเต็มกระดานนะครับ ผมจะเป็นตัวไหนก็ช่างจะผสมก็ช่างนะ ได้คูณ 10 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เอาได้ตัวแพงอีกแล้วนะครับ ก้อนทองนะครับ ผมได้อีก 2,160 นะ ก็สามารถเพิ่ม bet ได้แล้วนะครับ เป็น bet 500 เลยนะทุกคน โอเคก็มาลุ้นกันนะครับ ว่า bet 500 นะครับ ว่าจะทำเอา แป๊บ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 113,000 บาท คือผมว่าน่าจะจริงแล้วแหละนะครับ ที่ค่ารายการจ่ายในของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับ bet เลยนะครับ ผมนะได้มาอีก 20,000 บาทนะครับ ขึ้น bet สูงสุดเลยแล้วกันนะครับคุณดูนะ bet 5,000 นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะแตกไหมโดดไหม ว่าจะโดดนะ ถ้าโดดเมื่อกี้สวยเลยนะครับ เอามาแล้วเรียบร้อยครับผม ผมว่าเกมมันบั๊กอะถึง 3-4 ทุ่มเองนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับผมถึงแค่ 3-4 ทุ่มเองนะครับเอาดอกสุดท้ายได้หรือเปล่าถามแค่นั้นแหละโอ้ยเสียดายว่าไม่เป็นไรครับได้มา 24,000 อีกนะคือตอนนี้เรา bet สูงสุดแล้วนะครับผม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเอา พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พ่อมึง2.3 ล้าน เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับผม คือมันของแท้กาแฟไทยเกินไปมุ้ย โอเคได้อีกเท่าไหร่อ่ะอีก100,000 บาทมาดิเอา มาแค่ 2,000 นะครับกำไร2 ล้านกว่าแล้วนะครับคนดูเอามาแล้วนะครับโดดอีกแล้วนะครับผมคือโดดดีมากนะครับ คือมันโดดเวอร์ไปนะครับบางทีอ่ะ เอามาอีกหรือเปล่าตัวสุดท้ายได้มุ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับอีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่อีก500,000นะครับผม พระเจ้า คือมันเป็นจริงอย่างที่ผมไปแฮ็กมาใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่าแบบระบบมันกวนตีนนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ะคือมัน แจกโหดมากนะครับคือค่ารายการจ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะแล้วโอ้โหดอกนี้ได้อีก 278,000 บาท เอาสัก5 ล้านไหมกำไรสัก5 ล้านไหม ได้หรือเปล่าถามแค่นั้นแหละนะครับได้หรือเปล่านะครับผมเอามาอีกครับเรื่อยๆนะครับเป็นถุงเงินนะครับผมหรือว่าถุงทองนั่นเองนะครับ ก็เป็นเงินใน ของประเทศจีนนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกแทนค่าว่าอะไรอู้ได้อีกเท่าไหร่อีก500,000 บาทนะครับคูณ10เข้าไป สวยงามนะครับคือตอนนี้แตกมา3.8 ล้านแล้วนะครับผม คือมันเวอร์ไปนะครับ ผมว่าไม่ใช่เอา อีก2 ล้านพ่อมึง แป๊บเดียวเองนะครับ2.5 ล้านไอ้2.1 ล้านนะอู้อีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวขึ้น6 ล้านขอขึ้น6 ล้านก่อนแล้วกันนะครับผมเอามาอีกแล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับผมไม่ใช่แล้วเอาตัวส้มไม่เป็นไรตัวถูกก็ได้อยู่นะครับผม คือแบบ เอาโดดอีกแล้ว คนดูมันโดดอีกแล้วอะไรอ่ะ คือแบบ มาค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับผมเอา อีก1,250,000แตกมา7 ล้านผมพอเลยนะครับ คือ กูพอดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผมมา 2,000 บาทกำไรประมาณ7 ล้านกว่าบาทนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับก็วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้วนะครับค่ารายการจ่ายอยู่ที่ 70-80% นะครับผมทุกคนอย่าลืมนะครับหลัง 3-4 ทุ่มนะค่ารายการจ่ายจะปรับลงนะครับผมก็วันนี้เมงขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ